ที่ที่จะพูดต่อไปนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่ จะบอกว่า ท่ามกลางวิกฤตการณ์เนี่ย เรื่อง climate change นะครับเรื่องเรื่องเรื่องอื่นๆผมก็จะว่าสิ่งที่เราทุกคนเนี่ยที่อยากจะเห็นก็คือ ประชาชนไทยจะอยู่รอดได้อย่างไร เกษตรกรไทยจะอยู่รอดได้อย่างไร นะครับเข้าใจว่าท่านทั้งหลายเนี่ยก็คงจะมีอาชีพเป็นข้าราชการหน้าที่ก็คือทำให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรเนี่ยอยู่ในประเทศนี้อย่างมีความสุข นะครับประกอบสมาชีพได้ตามปกติ ภัยธรรมชาติเนี่ยแพร่พันธุ์ได้น้อยลง นะครับก็จะว่า น่าจะน่าจะเป็น key idea ที่ที่ที่จะคุยกันจากนี้ไป ต้อง เล่าให้ฟังก่อนว่าทำไมผมจึงมาสนใจเรื่องการปรับตัวของเกษตรกรเนี่ยท่ามกลางวิกฤตการณ์ด้านด้านภาวะโลกร้อน ผมไปประชุมเรื่องเรื่อง สิ่งแวดล้อมโลกเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่เนี่ยที่โจฮันเนสโจฮันเนสเบิร์ก ในฐานะของรัฐมนตรีช่วยเกษตรที่ดูแล ดูแลเรื่องกรมป่าไม้ครม.ก็มอบผมไปประชุม นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง วิทยาศาสตร์ในระหว่างนั้นยังไม่มีกระทรวงทรัพย์คือท่านสนธยาเป็นหัวหน้าคณะผมไปเป็นคณะไปด้วย ทั้งเวทีก็คุยแต่เรื่องนี้แหละ นะครับไปประชุม สิ่งแวดล้อมโลกที่ไนโรบีเคนยาก็คุยแต่เรื่องนี้แหละ ไปประชุมในในขณะที่เป็นอยู่อยู่กระทรวงทรัพย์แล้วเนี่ยไปประชุมที่มิลานเนี่ยเรื่อง ซี ดี เอ็ม เนี่ยก็คุยแต่เรื่องนี้แหละ ผมว่า ผมกลับมาผมตกใจ ตายแล้วไปเพราะอาชีพผมคืออาชีพเกษตรกรรมผมไม่มีไม่มีอาชีพอื่นผมปลูกส้มโชกุนเต็มเลยที่ลำปางเป็นหมื่นต้นอาชีพรายได้หลักผมมาจากสวนส้ม และและส่วนอื่นเป็นเป็นส่วนประกอบน้อยรายได้หลักก็คือจากพืช ผมกลับมาเนี่ยผมก็คุยกับภรรยากับทีมงานผมว่าเฮ้ย จากนี้ไปเนี่ยถ้าไม่ปรับเปลี่ยนการผลิตเนี่ยไม่รอดแน่ เพราะว่าพืชส้มเนี่ยเป็นพืชที่ต้องการน้ำเยอะ ผมเป็นบ่อบ่อบาดาลสองบ่อสูบ ปีสี่สี่สี่ศูนย์สี่หนึ่งเนี่ยช่วงนั้นน่าจะเป็นเอลนิโยมั่ง นะครับ ฝนตกน้อยมากน้ำแห้งหมดเลยผมสูบบาดาลเนี่ยจนน้ำแดง น้ำบาดาลให้ให้ต้นไม้ไม่ดีนะครับเพราะว่ามันมันมันมีปุ๋ยน้อยแล้วก็ออกซิเจนต่ำ นะครับต้นไม้ผมเหลือง นะครับกลับมาก็เริ่มวางแผนเปลี่ยนปรับเปลี่ยนการผลิตตอนนั้นคุยกับคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องหรอกเกษตรกรไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้ นะครับบอกว่าพอโลกร้อนเปลี่ยนปรับเปลี่ยนการผลิตถ้าไม่ปรับตายหมดทั้งประเทศไม่ไม่เข้าไม่มีใครเข้าใจแต่บัดนี้ เข้าใจมากขึ้นแล้ว ผมเริ่มปรับเปลี่ยนอย่างไรจากสวนส้ม นะครับอันนี้เป็นกรณีกรณีศึกษาก็กรณีเดียวนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ไม่รู้ สไลด์เนี่ยก็รูปรูปนี่ก็เพิ่งถ่ายมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยถ่ายถ่ายแต่ให้ลูกน้องทำให้หน่อย นะครับเนี่ยผมเริ่มเริ่มเริ่มเอาแกะมาเลี้ยงฝูงหนึ่งเล็กๆนะครับเอาวัวมาเลี้ยงเนี่ยเอาวัวจากกำแพงแสนเลยของอาจารย์ปรารถนาเนี่ยไปซื้อแกฝูงหนึ่งตอนนั้นพอมีตังค์ นะครับเนี่ยผมเลี้ยงไก่พื้นเมือง นะครับเริ่มศึกษาเลยนะครับเอามาทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็เริ่มเอาหมูมาหกเจ็ดตัวเนี่ยมาทดลองเลี้ยง เพื่อจะเปลี่ยนจาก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 เศรษฐกิจเชิงเดี่ยวจากส้มเนี่ยมาเป็นเศรษฐกิจอื่นๆนะครับผมเริ่มปรับของผมตั้งแต่วันนั้นเลยปรับมาได้ยี่สิบปี นะครับตอนนี้ลงตัวหมดทุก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 สาขายอดการผลิตแล้วแล้วก็เลี้ยงตัวเองได้ นะครับแล้วก็สามารถจะรองรับภัยธรรมชาติ ทั้งเอลนิโยลานิญาผ่านมาแล้วหลายครั้งเนี่ยเศรษฐกิจผมอยู่นิ่งได้ มีผลกระทบน้อยมาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทั้งหลายก็ลองไปศึกษาดูว่าจะขยายผลอย่างไรนะครับ ครับข้างล่างนี่ก็คือฝูงควายเนี่ย ผมผมผมปลูกส้ม จากส้มโชกุนต้องใช้น้ำเยอะเนี่ยผมเปลี่ยนมาเป็นสวนผลไม้ที่ใช้น้ำน้อยอาทิเช่นมะม่วงสต๊อกดีๆนะครับสต๊อกรากลึกๆไม่มีน้ำมันก็ให้ผลผลิตได้ส้มโอพันธุ์ดีๆใช้สต๊อกแข็งแรง นะครับไม่มีน้ำนี่ผมก็ยังมีส้มโอขายแต่ที่ยังใช้ใช้น้ำอยู่แต่ใช้น้ำน้อยมากปีหนึ่งเนี่ยผม apply น้ำให้สองสามครั้งเองช่วงหน้าแล้ง นะครับมันมีมันมีน้ำเก็บไว้ในสระผมมีสระสระน้ำในในฟาร์มผมเนี่ยพื้นที่ร้อยไร่เนี่ยมีสี่สระเก็บน้ำได้ เข้าใจว่าสองสามหมื่นคิวบิกเมตร นะครับ ขุดสำรองให้หมดเลยนะครับช่วงหน้าฝนก็เอาน้ำเข้าสระหน้าแล้งก็มาใช้ประโยชน์นะครับส้มโอผมมะม่วงผมเนี่ยผมขายเป็นเงินสะสมทรัพย์ผมนะเพราะว่าผมมีเงินอื่นดูแลแล้วอันนี้ขายเก็บ นะครับปีนึงขายได้หลายแสนบาท แค่น้ำนิดเดียว แต่ว่ายังไม่มีใครไปวิจัยนะว่ามันจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจได้ยังไงนะอันนี้ ผมไม่ทราบว่าหน่วยงานไหนเคยคุยกับหลายหน่วยงานแล้วไม่ไม่มีใครก็สนใจ นะครับกรมชลเนี่ยน่าจะเป็นหน่วยงานมาทำตรงนี้นะเพราะเป็นคนเป็นคน เป็นคนดูแลเรื่องทรัพยากรน้ำ และเป็นคนจัดการน้ำอ่ะ นะครับผมว่านับจากนี้ไปเนี่ยต้องบริหารจัดการน้ำในเชิงคุณภาพมากกว่าเชิงปริมาณนะทาง qualitative มากกว่า quantitative efficiency สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำทุกคิวบิกเมตรต้องสร้างผลเศรษฐกิจได้มากขึ้นยังไง นะครับเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยนาเนี่ยใช้น้ำพันคิวบิกเมตรต่อหนึ่งไร่อย่างหนึ่งไร่เนี่ยได้ข้าวหนึ่งตัน ไอ้นี่ maximum maximum เลยนะ หนึ่งตันขายได้หนึ่งหมื่นบาทเพราะฉะนั้นนี่ น้ำเนี่ยติดตีกลับมาแล้วเนี่ย ได้แค่คิวบิกเมตรละสิบบาท <laughs> แต่เดี๋ยวคอยดูของผมเนี่ยพอดีผมไปวิจัยอยู่ชิ้นหนึ่งเนี่ย ไปค้นเจอนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าน้ำคิวเมตรของผมเนี่ยสร้างผลกระทบเศรษฐกิจได้หนึ่งหมื่นบาทได้ยังไง นะครับเดี๋ยวดูครับนี่ผมเริ่มเอาไผ่มาปลูก เอาไผ่มาปลูกปลูกแล้วไม่รู้ทำอะไร นะครับผู้ว่าก็มาถามว่าปลูกแล้วขายที่ไหนบอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ปลูกไปก่อนปลูกเต็ม นะครับในที่สุดเนี่ยจะทำเฟอร์นิเจอร์ทำไปแล้วตลาดมันก็ไม่ดีขายไม่กว้างขวาง นะครับผมรู้ทำไงผมปั้นเตาเผาถ่านเลยเผาถ่านไผ่แท่งขาย ไผ่เนี่ยเป็นพืชที่เทวดาเลี้ยงไม่ต้องให้น้ำให้แต่ให้แต่ปุ๋ยคอก นะครับถ้าไปดูบ้านผมนะครับไผ่เต็มหมดเนี่ยไปถึงดู ขอ ตอนนั้นน่ะ ทูตจีนเนี่ยคุ้นเคยกัน ท่านชวนผมไปดูอุตสาหกรรมไผ่ที่เมืองจีนแล้วบอกโอ้แบมบู ผมสนใจมากแบมบูภาษาจีนเรียกว่าจุ คุยกับแกแต่ว่าเฮ้ยที่เมืองจีนมีโรงงานใหญ่มากไปดูหน่อยนะครับท่านก็เลยประสานไปดูที่ซานตงโดยที่อันจีดูหลายที่เลยนะครับแล้วโรงงานใหญ่มาก นะครับผมฝันว่าในประเทศไทยอนาคตเนี่ยก็จะมีโรงงานแบบนี้เกิดขึ้น นะครับสร้างเศรษฐกิจไอ้นี่ไอ้นี่คือ bio economy เนี่ยแหละนะครับแต่เมืองไทยยังกลายเป็นสเกลเล็กๆที่พวกเราทำกันเอง นะครับแล้วอนาคตเนี่ยกำลังจะผลักดันให้ใหญ่ขึ้นนะครับนี่เศรษฐกิจจากไผ่ที่เราทำตอนนี้เราส่งเสริมปลูกไผ่แล้วก็มีเตาเผาถ่านไผ่เพิ่มขึ้นหลายหลายที่แล้ว นะครับไอ้นี่ไม่ต้องใช้น้ำแต่เศรษฐกิจมันมาก หนึ่งไร่เนี่ย จะได้มีรายได้เนี่ย ต่ำที่สุดประมาณ สองหมื่น บาทปลูกไผ่ นะครับดีกว่าปลูกข้าวเยอะแล้วปลูกทีเดียวเก็บเกี่ยวเลย <laughs> ดีกว่าเยอะอันนี้เรากำลังปรับเปลี่ยนการผลิตให้เกษตรกรเนี่ยเปลี่ยนการผลิตจากที่เคยปลูกข้าวโพดเนี่ยมาปลูกไผ่มากขึ้นเนี่ย เอาไปทำโรงงานตะเกียบโรงงานลูกชิ้นปิ้งเนี่ย นะครับอันนี้ผมทำแล้วนะครับอันนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นเป็นเป็นปรากฏการณ์ที่พวกเราทำกันเองที่ลำปาง ถ้าสนใจเนี่ยก็ไปดูได้ตอนนี้มีคนไปดูเยอะแต่ก่อนทำแล้วไม่มีใครก็สนใจหรอกตอนนี้ไปดูไม่ได้ไปดูไปถ่ายรูปเตาถ่านไผ่ขอแบบขอแบบขอพิมพ์เขียว ขอบูฟินบอกไม่มี เอามือวาดทั้งนั้นไปดูเอาไปถอดแบบมาคนเดียวนี่ครับถ่านไผ่อัดแท่งจาก จากโรงงานนะครับดิ้นแทบตายใช้เวลาหลายปีเนี่ยปลูกปั้นขึ้นมานะครับสร้างเศรษฐกิจใหม่ให้กับเกษตรกรมีทางเลือกใหม่ นะครับโดยไม่ต้องสนใจเรื่องเอลนิโญลานีญามีข้อมูลมาก็ดีแต่มีเราก็ปรับตัวได้ นะครับแล้งให้ตายแล้วก็อยู่ของเราได้ นะครับก็อันนี้เล่าให้ฟังนะครับขอเชิญสไลด์ต่อไปครับ เนี่ย ผมประหยัดน้ำขนาดที่ว่าผมให้น้ำหยดนะ drip นะ dripping นะ นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์เลยนะนี่ในแปลงปลูกกัญชาห้าไร่ ไอเนี่ยน้ำหนึ่งคิวบิกเมตรเนี่ยสร้างรายได้อย่างต่ำหนึ่งหมื่นบาทต่อหนึ่งคิวบิกเมตรเดี๋ยวจะให้ดูนะมีงานวิจัยอยู่ <laughs> แต่ว่ายังมีพืชอีกหลายตัวนะที่น่าศึกษามากเช่นเช่น ที่กำลังทำอยู่นั่นก็คือต้นหมากโอ้โหตอนนี้ demand เยอะมากผมกำลังจะมาทดลองที่ลำปางอยู่สั่งสั่งก้ามแล้วเนี่ย ขอกลับไปแผนเมื่อสักครู่นี้นะครับนิดเดียวพอดีพูดข้ามไปหน่อย เนี่ยจะเห็นว่าจะมีเซ็นเซอร์วัดความชื้นดินเลยนะครับถ้าความชื้นเนี่ยต่ำกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ปั๊บเนี่ยมันก็จะดีดเปาะอัตโนมัติเลยแล้วก็สั่งให้เลย นะครับเนี่ย เนี่ยปลูกกัญชาเนี่ยใช้น้ำหยด นะครับแล้วก็ เนี่ยดอกกัญชานะครับเนี่ยไอ้ข้างไอ้ไอ้ขวามือข้างบนเนี่ยนะครับนั่นคือเซ็นเซอร์ นะครับเซ็นเซอร์แล้วข้างล่างนี่คือหัวน้ำหยด ทำเองง่ายๆเลยไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับแต่ไอ้ตรงนี้ต้องซื้อเอา นะครับซื้อเอาซื้ออย่างเก่งก็สองสามหมื่นบาทไม่แพงแต่ใช้ได้ยาวนานเลยอายุอายุใช้งานอย่างน้อยห้าปีผมว่าไอ้ตัวเซ็นเซอร์เนี่ย นะครับแล้วก็แอปพลิเคชันในการให้น้ำ ก็ไม่ยุ่งยากเกษตรกรเรียนรู้ได้ทำงานได้แล้วก็ใช้น้ำประหยัดมากท่านดูครับเดี๋ยวต่อต่อไปเลยครับจะได้ดูว่า ตอนหนึ่งต้นเนี่ยผมใช้น้ำกี่ลิตร นะครับเนี่ย อันนี้คืองานวิจัยที่เรา เราอยากวิจัยมากเลยว่าขั้นตอนไอ้ไอ้ไอ้ดินที่ใช้ปลูกกัญชาเนี่ยแบบไหนจึงจะเหมาะสมกับต้นกัญชา ต้นทุนการผลิตเป็นอย่างไรน้ำที่ให้เนี่ยต้องให้ยังไงถึงจะเหมาะสมกับกัญชา นะครับไปคุยกับอาจารย์ที่ภาควิชาปฏิทินคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นะครับแล้วก็ไปขอเงินพอดีเขาโชคดีไอ้กองทุนแพทย์แผนไทยเขาก็อยากจะรู้เหมือนกัน นะครับก็เลยวิจัยร่วมกัน นะครับ เอกสารวิจัยเนี่ยผมเอามาด้วยถ้าสนใจนี่เดี๋ยวเอาไปอ่านกันได้ นะครับเนี่ย กัญชาหนึ่งต้นนะ หนึ่งครอบเลยนะห้าเดือนกว่าหกเดือนเนี่ยใช้น้ำหกร้อยลิตร เนี่ยเขาวัดมาเลยหกร้อยลิตรดิบดิบดิบแล้วก็เขาทดสอบว่าหกร้อยลิตรตอนนี้ให้ครึ่งหนึ่งผลผลิตจะดีเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ยหกร้อยลิตรจะเหลือสามร้อยลิตร นะครับแล้วก็ ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ตารางข้างล่างเนี่ยก็คือผลผลิตของมัน นะครับได้เท่าไหร่ไอ้เนี่ย สไลด์ต่อไปเลยครับ เอาเป็นว่าผมสรุปง่ายๆก็คือหนึ่งต้น กัญชาหนึ่งต้น นะครับจะได้ดอกแห้ง สามร้อยห้าสิบกรัม สามต้น จะได้ดอกแห้งหนึ่งกิโลกรัมดอกแห้งบัดนี้ส่งไปเนี่ย เขาตีราคาให้สองหมื่นบาทแต่ถ้าพันธุ์ดีๆสามหมื่นบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยตกลงน้ำหนึ่งคิวเนี่ยบางหนึ่งต้นเนี่ย ขายดอกได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาท ใช้น้ำหกร้อยลิตร อ่ะ นี่นี่คือประสิทธิภาพของการใช้น้ำไงใช้น้ำยังไงเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดไงสร้างเศรษฐกิจสูงสุด นะครับผมจะวิจัยต่อนะว่าผมจะเอาต้นวานิลามาปลูกเนี่ยก็ใช้น้ำน้อยแบบนี้ใช้ดิบเหมือนกัน นะครับเราก็จะทดสอบดูเลยนะครับขอบหนึ่งเนี่ยใช้น้ำกี่หยดเป็นกี่ลิตรขายได้เท่าไหร่เศรษฐกิจได้เท่าไหร่คืนเท่าไหร่นะครับถ้าว่ามันมีตัวเลขแบบนี้ที่มีหน่วยงานวิจัยให้แบบนี้ผมเชื่อมั่นได้ว่า ฝ่ายการเมืองเนี่ยก็อยากได้มาก ที่ผ่านมาเนี่ยคุยกับเขาด้วยวาจานะก็บอกพี่ไหนมีตัวเลขให้ผมด้วยหรือเปล่าล่ะ <laughs> อ้าวไม่มีอ่ะไม่มีผมก็ไม่กล้าประกาศหรอกเนี่ยถ้าลองวิจัยดูนะครับไอ้พืชแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยใช้น้ำเท่าไหร่ นะครับแล้วก็จะเกิดประสิทธิภาพสูงสุดกับเศรษฐกิจอย่างไร นะครับ ครับเชิญต่อครับ เนี่ยเราไปขับเคลื่อนเรื่องการประหยัดน้ำเราเห็นปัญหาอยู่ที่อีสานเนี่ยเราไปขอกองทุนอนุรักษ์พลังงานเนี่ย ไปเจาะบ่อบาดาลแล้วก็ติดแผงโซลาร์เซลล์ให้เกษตรกรเลย นะครับเนี่ยไปดูนะครับตอนนี้มีเป็นพันพันบ่อที่ติดอยู่สภาเกษตรกรเนี่ยดิ้นรนเรื่องนี้มาก นะครับเขาขาดน้ำเมื่อไหร่คือคือถ้าน้ำเนี่ยมันไหลเป็นท่อเนี่ยสองนิ้วนิ้วหนึ่งเนี่ยมันค่อยๆไหลเนี่ยมันไม่มันไม่ได้เป็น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  common common resources ไม่ใช่มันไม่ได้เป็น common นะมันมีมูลค่าแล้วมันไหลมาไหลมาตามท่อหลังบ้านนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันใช้ประหยัดมาก มันจะไม่ใช้ทิ้งใช้ขว้าง นะครับเนี่ยมันมีต้นทุนของมันอยู่ นะครับเนี่ยตอนนี้เริ่มทำแล้วโครงการนี้ปีที่แล้วเนี่ยได้ไปพันพันกว่าบ่อ นะครับขอให้มาติดให้กับเกษตรกร รวมตัวเป็นวิสาหกิจชุมชนเนี่ยนะครับก็ติดติดติดแล้วก็แบ่งกันใช้น้ำ นะครับเชิญต่อครับ เนี่ยการใช้น้ำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยท่านดูสิครับทางขวามือเนี่ยสระหลังควายผมเนี่ยแห้งหมดแล้ว ปีนี้เริ่มแห้งแล้ว นะครับแต่ว่าผมยังเหลืออีกสามสระใหญ่ๆนะครับอันนี้คือคือคือสระที่ให้ควายอาบน้ำซ้ายมือเนี่ยคือบ่อบาดาล ที่ฟาร์มผม บ่อบาดาลบ่อเนี้ย สามารถจะ service ฟาร์มหมูได้ สองพัน ตัว สองพัน ตัวเนี่ยมูลค่าเนี่ยยี่สิบล้านบาทตัวละหมื่นบาท ไอ้บ่อบาดาลบ่อเดียวเนี่ยสร้างเศรษฐกิจได้ยี่สิบล้านบาท อ้าว ใช้น้ำให้เกิดประโยชน์เกิดประสิทธิภาพสูงสุดหรือเปล่าล่ะเนี่ยถ้ามีตัวเลขแบบนี้นะครับผมเข้าใจว่าอนาคตเนี่ยนะครับท่านจะบริหารง่ายขึ้นว่าน้ำแต่ละคิวบิกเมตรเนี่ยสร้างผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างไรบ้างกิจกรรมไหนน่าทำกิจกรรมไหนไม่น่าทำ เนี่ยท่านจะได้เลี้ยวถูกทางนะครับแล้วก็เกษตรกรไทยเองจะได้มีความรู้มากขึ้น ขอบคุณครับเชิญต่อครับ ไอเนี่ยบ้านกัญชาผมดูสิห้าไร่ใช้น้ำนิดเดียว ใช้ฟาร์มพอนะน้ำในสระ นะครับค่อยๆให้ค่อยๆหยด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  นะครับหนึ่งต้นเนี่ย <coughs> ตั้งแต่เริ่มปลูก จนถึงเก็บเกี่ยวหกร้อยลิตรไม่ถึงคิวบิกเมตรด้วยซ้ำไป ต่อหนึ่งต้นหยดเอา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสิ่งที่ผมคิดว่าจากนี้ไปซึ่งสภาเกษตรกรเนี่ย เอ่อเอาความคิดอย่างนี้เนี่ยไปปรับการผลิตทั่วประเทศเนี่ย คิดว่าเป็นร้อยร้อยแห่งแล้ว นะครับเพียงแต่ว่า ที่น่าเสียดายก็คือ ราชการเองเนี่ยไม่เคยตระหนักเรื่องแบบนี้ไงที่พูดเนี่ยไม่ได้ว่าใครนะมันเป็นโดยในโดยเป็นโดยโดยธรรมชาติหรือไงเนี่ยว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวในการในการเอาข้อมูลเนี่ยเอาไปวิเคราะห์ฝ่ายการเมืองยิ่งช้า คุยกับฝ่ายการเมืองนี่ลำบากมากเพราะว่าพวกเขาเนี่ยต้องการต้องการ short term short term policy ปีต่อปีไอ้เรื่องยาแบบนี้ทำไม่เป็น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมผมว่าพวกเราทุกคนเนี่ยถ้าว่า สามารถที่จะที่จะลองลองขับเคลื่อนดูค่อยๆไปอย่างเงี้ยนะครับอนาคตเนี่ยประเทศนี้เนี่ยก็จะมีสังคมที่ที่สันติสุขมากขึ้นเศรษฐกิจก็จะดีขึ้น เพราะว่า ทรัพยากร สามารถถูกเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์และประสิทธิภาพสูงสุด เท่าที่เขาควรจะเป็น นะครับก็ขออนุญาต เอาแค่นี้ก่อนนะครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ประพัฒน์มากครับตรงใจผมมากเลยเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ประเด็นหนึ่งเนี่ยที่ตั้งโจทย์กันก่อนจะสัมมนาคราวนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการปรับโครงสร้างการผลิตภาคการเกษตร ประเด็นที่สองซึ่งเดี๋ยวผมจะถามสนชคือ water productivity หรือประสิทธิภาพของน้ำซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศเพราะตอนนี้ประเทศตั้งเป้าว่า อีกยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยประสิทธิภาพของน้ำต้องสูงขึ้นอีกสิบเท่า สิบเท่าจะไปยังไงกันเพราะถ้าไปจากฐานข้าวไปฐานวิ่งคงยากทีนี้มีมีพี่พี่พัฒน์จะให้แนวคิดหรือว่าบอกเกษตรกรบางคนได้ไหมครับเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยมีบุคคลจำนวนมากที่ปลูกพืชในพื้นที่ที่มันเหมาะสม อย่างเช่นอีสานเนี่ยมากกว่าสองล้านไร่ปลูกข้าวในที่ที่เหมาะกับพืชชนิดอื่นหรือภาคต่างๆหรือว่าบางทีหน้าแล้งน้ำก็ไม่เยอะคิดไม่ออกว่าจะปลูกอะไรก็ปลูกข้าวอยู่ดีหรือทำอะไรต่างๆอย่างเงี้ยเขาต้องทำอะไรบ้างเขาต้องฝึกอะไรบ้างหรือเขาจะต้องหาความรู้อะไรเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนความคิดหรือว่าต้องไปเรียนรู้อะไรครับที่มันจะทำให้พี่พัฒน์สามารถจะเล่าหรือว่าคนที่พี่ประพัฒน์เคยไปสัมผัสมาว่าเขาเปลี่ยนกันได้ยังไงครับครับ
นี่ ผมว่าราชการเปลี่ยนยากนะเกษตรกรเปลี่ยนยากกว่าราชการอีก จริง จริงโอ้กว่าจะบอกให้เขาเปลี่ยนการผลิตได้นี่คือคือ ความรู้เนี่ยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะมันมาจากการการ การอ่านบางคนเนี่ย วุฒิภาวะถึงเนี่ยอ่านปั๊บเนี่ยเขาสามารถจะเอาไปทดลองทำได้การไปดูงานการไปดูแปลงสาธิต แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากการเผชิญกับวิกฤตของตัวเอง เช่นเขาตาจนแล้วไม่มีทางไปแล้ว ก็เลยเริ่มคิดหาทางออกให้กับชีวิต นะครับเนี่ยเราก็คงจริงๆไม่อยากรอให้เกษตรกรทั้งประเทศถึงตาจนก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนนะ นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่สิ่งที่น่าน่าที่จะ น่าที่จะส่งเสริมให้เขาเกิดความรู้เนี่ย ก็น่าที่จะไปไปศึกษาจากไอ้ success เคสของ farmer ในแต่ละพื้นที่แต่ละพื้นที่เขาทำเนี่ย นะครับแล้วก็ทำให้เขามาดูงานศึกษาการศึกษาการขยายผลขยายผลขยายผล จ้างก็ได้จ้างเกษตรกรที่สำเร็จแล้วเนี่ยโอเคถ้ามันขยายผลได้กี่รายกี่รายเนี่ยกูให้มึงรายละพันสมมติ <laughs> ขยายไปเรื่อยๆ เออขยายผลไปหมื่นเป็นเป็นหมื่นรายแสนรายทั้งประเทศ ปรับการผลิตให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ของตัวเอง นะครับเอาคือประเทศเนี้ย ไอ้พืชไร่สี่ตัวเนี่ยทำไร่ประเทศมาตลอด สามถึงสี่สิบ ปี อ้อยข้าวโพด ข้าว มันสำปะหลัง เอาดินกันจืดหมดทั้งประเทศเลยอะแล้วรัฐบาลต้องเอาเงินมาถมแทรกแซงแทรกแซงปีนึงเป็นแสนล้านหลายแสนล้าน นะครับสามปีม็อบทีหนึ่งสามปีม็อบทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นนี่เอ่อคือเราไม่คาดหวังว่าจะเปลี่ยนทั้งประเทศถ้าเริ่มเปลี่ยนปรับปรับโครงสร้างการผลิตเนี่ยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ อาทิเช่นเอาพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยที่แล้งน้ำเนี่ยในที่ดอนเนี่ยที่ไม่เหมาะสมการเอาน้ำขึ้นไปให้เขาได้เนี่ยต้องใช้ต้นทุนมหาศาลและไม่ไม่ควรทำ ไอ้พื้นที่อย่างนั้นนะผมว่าเอาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เอามาปรับโครงสร้างการผลิตให้เขาใหม่ นะครับโดยกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ประเทศนี้ทุกอย่างดีขึ้นหมดเลย supply ข้าวก็จะหาย supply ข้าวโพดก็จะหาย supply มันก็จะหาย supply หาย demand เท่าเดิมรัฐบาลไม่ต้องประกัน ราคามันขึ้นโดยธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาอีกทางหนึ่งแล้วก็มันได้เกิดผลกระทบอีกทางหนึ่ง นะครับไม่เนี่ยคือสิ่งที่เราที่จริงเรื่องนี้คุยคุยถึงนายกประยุทธ์เลยนะ นะครับ เวลาประชุมเนี่ยผมก็คิดเอาเรื่องนี้คุยกับท่านฟังเลยเปลี่ยนอย่างนั้นเปลี่ยนเอ้ยเอาเอาประกาศเป็นปศุสัตว์ sandbox ประกาศเป็นปีแล้วไม่เห็นบล็อกสักก้าวเลย <laughs> เรารออยู่เนี่ย นะครับก็เป็นเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าสิ่งเหล่านี้ เราขับเคลื่อนมานานมากแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่มีใครที่จะรับลูกโดยเฉพาะราชการ นะครับไม่ได้ว่าใครนะครับก็ขออภัยถ้าว่าผมกับใครเจตนาก็คืออยากจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆเจตนาก็คืออยากจะให้ประเทศนี้เนี่ย ทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีทางเลือกมากกว่าที่ทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยแล้วก็สร้างชีวิตเขาให้สันติสุขให้มีความสุขในพื้นแผ่นดินนี้ของเขาเองแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่ถ้าจะกรุณากรมชลลองทำโครงการวิจัยเรื่องประสิทธิภาพการใช้น้ำของแต่ละสาขาและมีทางเลือกอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเชื่อมั่นว่าอนาคตเนี่ย เกษตรกรเองเนี่ยก็จะสามารถที่จะขยับขยับเปลี่ยนโหมดตัวเองได้ขอบคุณครับ
สุดท้ายเป็นคำถามทางบ้านถึงพี่อภัสตรงๆเลยครับ ถามมาครับสนใจกิจกรรมพี่อภัสมากว่าพี่อภัสมีใช้น้ำฝน มีบาดาลมีสระพี่อภัสมีแหล่งน้ำชลประทานไหมครับหรือว่าทั้งหมดที่พี่อภัสจัดการจัดการน้ำยังไงบ้างครับเพราะว่ามีคนสนใจครับ
พื้นที่ของผมนะอยู่ในพื้นที่แล้งน้ำมากอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง ตำบลแม่สุก นะครับ เคยพยายามจะขอนะนี่มาคุยกับอดีตอดีตกรมชลหลายคนนี่ <laughs> ขอโครงการสูบน้ำด้วยคือคือคนคนตำบลผมนี่น้อยใจมาก เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนสร้างเขื่อนกิ่วคอหมาเนี่ยมันสร้างในเขตตำบลผมอยู่หน่อย นะครับแล้วก็มาคุยกับ เนี่ยเจ้าหน้าที่กรมชลที่ลำปางเนี่ยเฮ้ย เอาเขื่อนมาตั้งไว้ที่ตำบลที่เนี่ยต้องให้พี่ได้ใช้น้ำบ้างนะเกษตรกรที่เนี่ยเรื่องมอมเมจะเคลียร์ให้หมดเลยไอ้เจียวมันไม่ขับเคลื่อนเต็มเลยตอนนั้นจะไม่ให้สร้างผมเรียกมาด่าให้ข้อหัวเลยเฮ้ยคนตำบลกูมาแล้งน้ำมันจะได้ใช้น้ำบ้างเลิกเลิกเลิกมันรู้คุ้นเคยกันหมดเลยผมไล่กันหมด นะครับแล้วก็ ไม่ไม่รู้ทำไงเอาน้ำมายังไงว่าเพราะมันอยู่ที่สูงแล้วก็บอกอย่างนั้นทำโครงการสูบน้ำด้วยพลังงานไฟฟ้าพวกเราทุกคนตั้งเป็นสหกรณ์ออกตังกันเองครับไฟฟ้า ก็ไม่เกิดโออบตนี่สำรวจเส้นทางไปขุดขุดล้างไว้กันเองหมดเลยนะอยากจะได้มากทั้งตำบลไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้ว่าตำบลผมที่ผมอยู่เนี่ยเป็นเขตแหล่งน้ำไม่มีชลประทาน ไม่เคยมีอะไรเลย นะครับเราไม่เคยไม่เคยเรียกร้องเลยจากนั้นว่าไม่จะไปทำโครงการให้ไม่เอาเลยเราคิดว่า เออในฐานะคนไทยคนหนึ่งเนี่ยเขาคงจะมีเรื่องอื่นที่สำคัญกว่ามั่ง หน้าที่เราก็คือเราต้องพยายามพึ่งตัวเองให้ได้ ข้อจำกัดทั้งหมดเนี่ยเราเองต้องพยายามแก้ปัญหามันเองให้ได้ นะครับโดยการปรับการผลิตของเราเองให้ได้จากนั้นมาก็คือ เอ่อใช้อาศัยน้ำฝนเก็บไว้ในสระ แล้วบังเอิญเนี่ยมันมีห้วย ไหลผ่านซึ่งห้วยนั่นไหลเฉพาะหน้าฝนหน้าแล้งก็หยุดไหลช่วงปลายฝนเนี่ยนะครับเราก็ทำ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 เช็คแดมทำฝายน้ำล้นเอาไว้สองจุด นะครับเพื่อจะให้น้ำมันซึมลงใต้ดินให้เยอะที่สุดให้ได้ก็จะเติมน้ำบาดาล นะครับแล้วก็สามารถจะสูบมาใช้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราเราเราใช้วิธีแก้แก้ปัญหาดัดแปลงธรรมชาติเพื่อจะเอามาตอบสนองกับปัญหาของเรา นะครับเพราะฉะนั้นยืนยันได้ว่าไม่มีไม่มีระบบ ชลประทานเพราะว่ามันอยู่นอกเขตชลประทานนอกเขตมากๆด้วย นะครับเอ่อ มีเฉพาะน้ำฝนและน้ำห้วยซึ่งไหลเฉพาะหน้าฝนหน้าแล้งตอนนี้ไม่ไม่ไหลแล้ว นะครับแต่ว่ายังขังในแอ่งเพราะว่าผมมีฝายน้ำล้นอยู่สองจุด นะครับขังเอาไว้ นะครับนิดเดียวเมื่อสักครู่เนี่ยเรื่องข้าวเนี่ยผมว่าไม่ไม่ทราบไม่ทราบมีโอกาสคุยกับกรมการข้าวอะบอกว่า ควรจะวิจัยข้าวเนี่ยที่มันทนแล้งเอามาปลูกในพื้นที่ลุ่มภาคกลางบ้างได้แล้ว ไฮบริดอะใช่ไหมทำไมต้องใช้น้ำพันคิวลองลดลงมาเลยห้าสิบคิวมึงอยู่ให้ได้ ใช่ไหมล่ะผมคิดว่ามันอยู่ที่สายอยู่ที่พันธุกรรมข้าว อ่า breed crossbreed เลยระหว่างข้าวไร่กับข้าวที่ลุ่มนี่แหละสามารถจะพัฒนาสายพันธุ์ให้มันทนแล้งได้ข้าวไร่เนี่ยรากมันหากินไกลมาก แล้วก็เอาสายพันธุ์รากแข็งแรงเนี่ยเอามาใส่ไว้ในข้าวที่ลุ่มสิต้องทำนะประเทศนี้ถ้าไม่ทำนี่แข่งขันไม่ได้หรอกขอบคุณครับ